หนึ่งเคล็ดลับที่คุณจะปิดการขายได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเจอลูกค้าเลยครับ วิธีการที่คุณปิดการขายตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเจอลูกค้าเลยนะ คือการให้สิ่งที่เรียกว่า first time offer หรือ first call offer คือมันแปลว่าอะไรให้ความหมายก่อน วิธีการก็คือว่าบอกลูกค้าเลยครับว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าตัดสินใจตอนนี้ ตัดสินใจวันนี้ ตัดสินใจตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเจอ ผมมีส่วนลดพิเศษให้ แต่มันมีข้อการใช้แบบนี้ครับนะครับ คือคุณอาจจะมองว่ามันคือการ tricky นะหรือว่ามันคือแบบวิธีการที่เป็นกลยุทธ์นะ แต่คุณทำให้ลูกค้าไม่รู้สึกว่ามันคือวิธีการที่มัน tricky ครับ ทำยังไงวิธีการก็คือว่าคุณต้องบอกเหตุผลไปด้วยยกตัวอย่างเช่น อย่างที่ผมใช้นะครับ บอกว่าถ้าเกิดลูกค้าตอบตกลงตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาเลยนะครับ ผมจริง ๆ แล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยพิจารณาแล้วว่าถ้าเกิดผมกว่าที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อเนี่ยโดยส่วนใหญ่อยู่ที่ 2 รอบถึง 3 รอบ ซึ่งมันต้องมีการ follow up มีการติดตามมีการทดลอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 20-30%ของตัวราคาสินค้านะครับในการที่ให้พนักงานมาในการเสียค่ารถค่าอะไร แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าตัดสินใจตอนนี้เลย เท่ากับว่าเรา save 20-30%นี้ เราก็อยากที่จะเอาตรงนี้คืนกำไรให้กับลูกค้า คืนกำไรเป็นส่วนลดให้กับลูกค้าเห็นปะมันดูเป็นเหตุเป็นผลนะแทนที่คุณจะบอกอ่ะถ้าเกิดซื้อเลยลด 30%ซื้อเลยลด 20%ซึ่งจริงอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่คุณควรจะให้เหตุผลไปด้วย เมื่อไหร่ก็ได้คุณให้เหตุผลไปด้วย มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำคุณไม่ได้โมเมขึ้นมาเองนะมันมีเหตุผล back up คุณทำให้เพราะคุณอยากจะช่วยเขาจริงๆดังนั้นการที่คุณบอกว่าคุณลดให้เลยกับลดให้เพราะว่ามันประหยัดค่าใช้จ่ายบริษัทแล้วคุณอยากจะคืนกำไรนี้ให้กับลูกค้า ฟังสองอย่างนี้คุณรู้สึกไงคุณรู้สึกไหมว่าไอ้อันหลังเนี่ยมันดูเป็นเหตุเป็นผล มันดูว่าคุณกับเขาอยู่พวกเดียวกันมากกว่า คุณสามารถใช้วิธีนี้ปิดการขายได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ กดติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 จะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่@banksupakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ